ว่าอยากกินอะไรแปลกๆ มีอะไรแปลกๆ ว่าแบบแปลกๆ ก็ต้องกินอันนี้ละค่ะ <laughs> หนูแบบดัดจริตว่าหนูบอกว่าหนูกลัว กลัวสาคูอย่างเงี้ยพี่
โกโกเม็ดเม็ดเหรอครับเป็นกล้วยไข่
กลัวเม็ดสาคู กลัวกล้วยไข่อ่ะ แต่หนูบอกว่าชอบกินกล้วยห่อ
อ่า
เนี่ยอันนี้น่ากิน พี่หนูเอาเผือก อยากกินหมดเลยร้านเนี้ย
ของกินยาวถึงนู่น
อยากกินหมดเลยนี่ อยากกินอันนี้นะ พี่ พี่หนูสั่งขนมหน่อย พี่สั่งขนมหน่อยได้เปล่า อะไรนะคะ
อ๋อแต่ทางจากโน้นเลย
ฮะ
เอา
เราต้องไปสั่ง
มีสลัดชีครับ
พี่อันนี้คืออะไรคะอันนี้
เป็นเม็ดขนุนครับ
นี่ขนุนทุเรียน
มีเม็ดขนุนไส้เผือกไส้ถั่วแล้วก็ไส้ทุเรียน
ขนมทุเรียน เผือกถั่ว เราจะจำได้ไหมอ่ะ ไม่อยากกินหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
เราจะกินกี่ เราจะกินกี่อย่างครับ
ไม่ขนมไทยหมดเลย อยากกินทั้งร้านอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวเปียกลำไยจ้า
ข้าวเหนียวเปียกลำไย
ข้าวเหนียวเหลียวข้าวเหนียวเปียกลำไย อันนี้อะไรคะพี่
สาคูค่ะสาคูข้าวโพดสาคูลำไยสาคูเผือกจ้า
สาคู อันนี้อันนี้ต้องส่วน
มีขนุนผสมหนึ่งเป็นสามอย่าง
อันนี้สองอันนี้แล้วก็
ใช่ครับ
แล้วก็
มีกล้วยบวชชีแคบหมูฟักทอง
เอากล้วยบวชชีเอา
อ่ามันสำปะหลัง
เอากล้วยไข่เชื่อมค่ะพี่ พี่คือหนูกินหมดร้านพี่แล้วหนูจะโดนตัดขาป่ะเนี่ย
ของเราจะไม่หวานมากนะ
ไม่หวานมาก
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันมีอะไรอีก คือร้านขนมเยอะมากเกิดมาไม่เคยเห็นขนมอะไรเยอะอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ
ร้านไหนครับ
ชื่อร้านอะไรนะขนมไทยแม่เดือน
ขนมไทยแม่เดือนบรรทัดทองครับผม
พี่เป็นลูกเจ้าของเหรอ
ไส้หวาน
ไส้เค็มอร่อยไหม
ไข่จะเป็นไส้เค็มครับ
ได้ดูก่อน
ได้ครับ
อันเท่าไหร่
สิบบาทถ่ายฟรีได้
เอาแกะเลยสิบบาท ไม่ต้องให้ฟรีหรอกพี่เกรงใจ
ไม่เป็นไรครับ
เกรงใจพี่อ่ะ
ถ้าตือมาทั้งที
พี่อ่ะเกรงใจ
เราต้องตือ
เกรงใจ เยอะมากอ่ะ
แล้วมีชิมไหมครับ
นี่แล้วเขามีข้างในให้นั่งกินหนึ่งนี้ได้ด้วยเนี่ย ร้านข้างในเก๋มากเลยนั่งกิน เห็นป่ะ เก๋มากเลยข้างในอ่ะ สามชุกตลาด พี่นี่มาจากสามชุกเหรอ ตลาดร้อยปีเหรอ
ใช่ครับเมื่อก่อนคุณยายขายที่ตลาดสาม
อ๋อ เมื่อก่อนเจ้าของคือคุณยายแม่เดือนเนี่ยขายที่ตลาดสามชุก
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี อุ้ยเกรงใจจังเลยอ่ะ นี่
ได้ไหมครับอ่า
อืม
อืม
ของลูกค้าเป็นบัวลอย
ระวังฟันปลอมหลุด อืม
อร่อย
อร่อยไส้อร่อยมากอ่ะ
ใส่ไส้ห้า
อืม
ไม่ได้ครับ ไม่ข้าวเหนียวบัวลอย
แต่ยังไม่รู้รสชาติเลย
อ๋อไข่ปลา
กลับบ้าน
ยังไม่รู้รสชาติเลย พี่อร่อยมากพี่หนู หนูเอาอันนี้กลับบ้าน รวมอันนี้เป็นสิบอันขนมหวานแม่เดือน
ใช่มีห้องแอร์ด้วยให้นั่ง
มีห้องแอร์ให้นั่งร้านนี้จะมีแบบ
เย็นมาก
เก้าอี้นั่งสวยเนาะ
ใช่ครับ
บรรยากาศร้านเป็นแบบ เขาบอกว่าอยู่ที่ไหนนะตลาดร้อยปี
ตลาดร้อยปี
ตอนนี้คืออะไรนะบรรทัดทองบรรทัดทองโซนนี้เขาเรียกโซนอะไร
บรรทัดทอง
เพิ่งมาครั้งแรกคือเชื่อเปล่าว่าฉันเพิ่งมาครั้งแรกมานั่งกินเคยมารีวิวครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวเองแล้วก็
ก็กลับ
แล้วก็กลับเลยแล้วก็ไม่เคยนั่งกินนี่คือครั้งแรกในการนั่งกินที่บรรทัดทองของหวานค่ะเสร็จแล้วก็ไปตัดขาเลย เบาหวานขึ้นขาตัดขา
ครับผม ไปนะครับ
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ นี่กินกันนะ เอาก่อน นี่คืออะไรอะพี่
อ๋อไอ
อันนี้ห่อกลับบ้าน ขนมน่ากินมากอ่ะ
นั่นแหละครับ
เอ๊ะเราสั่งแค่นี้เหรอ
ใช่ เอาอะไรเพิ่มไหมครับ
เหมือนเราสั่งเผือกก็คือนี้
นี่เผือก
เผือกเย็น
อืม
อุ้ยน่ากินอ่ะ
โอ้ยเป็นเกล็ดเกล็ด
พี่ดูตื่นเต้น
เป็นเกล็ดน้ำแข็ง
เห็นเกล็ดน้ำแข็งที่เป็นกะทิแล้วตื่นเต้นมาก
<laughs> เหมือนบิงซูไหมครับ
อะไรนะ
บิงซู
บิงซูเหรอ
อืม
เย็นๆใช่ป่ะ เดี๋ยวขอกินดูมันน่ากินอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก พี่เดี๋ยวพี่กลับบ้านดีกว่าอร่อยอ่ะ น่ากินมาก
นี่ ไอศกรีม เนี่ย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ไส้เผือกกับไส้อะไร
อันนี้ถั่ว
ถั่ว
ถั่วกับเผือก
หนูไอ้ถั่วนี่ถั่วอันนี้
อันนี้เผือก
อันนี้เผือกอันนี้ถั่ว
อืม
พี่หนูชอบเผือก
อร่อย
พี่ชอบอะไร
ถั่ว
แล้วหนูกินถั่วแต่พี่กินเผือก อร่อยมากเนี่ย แต่อันนี้ให้เบอร์หนึ่งเลยนะเผือก
นี่
อะไรวันนี้ใจตรงกันเนาะ
เผือกอร่อย
เผือกอร่อยจริงๆอ่ะนี่ อืม อร่อย มาแวะกินนะที่บรรทัดทอง
บรรทัดทอง
ร้านชื่ออะไรนะ
ขนมไทยแม่เดือน
ขนมไทยแม่เดือน บรรทัดทองนะมานะ บาย